ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มส่งเสริมอาชีพสตรีการแปรรูปปลาน้ำจืดค่ะที่หมู่ที่ 5 ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่ากิจกรรมของทางกลุ่มมีอะไรบ้างค่ะไปเลยค่ะค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มส่งเสริมอาชีพสตรีในการแปรรูปปลาน้ำจืดค่ะที่หมู่ 5 ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็สวัสดีพี่ลุงนะคะลุงทิพย์แกต่างเป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะที่จะ
สวัสดีค่ะ
มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะก็สำหรับอยากให้พี่ลุงอะค่ะช่วยแนะนำกลุ่มของเราอะค่ะว่ากลุ่มของเรามีความเป็นมาอย่างไรนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพสหกรณ์วัดลาดปลาเค้านะคะ หมู่ 5 ตำบลศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ กลุ่มของเราเนี่ยเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดแปรรูป ซึ่งได้เป็นสินค้าขึ้นทะเบียน OTOP ตั้งแต่ปี 2551 นะคะ เป็นต้นมานะคะ
ค่ะแล้วทางกลุ่มของเราอะค่ะรู้จักกับทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้อย่างไรคะ
ค่ะทางกลุ่มของเราเข้าร่วมโครงการการพัฒนาของบทบาทสตรีโดยผ่านสื่อค่ะที่เราดูใน Facebook ของกรมพัฒนาชุมชน และประกอบกับประธานกลุ่มคุณพลสมพงษ์ศรีศักดาเป็นอนุกรรมการกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรี เป็นผู้ให้ข้อมูลให้กับกลุ่มว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีให้เงินทุนหมุนเวียนในอัตราดอกเบี้ยที่ถูก สามารถมาต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ได้มาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับของตลาดและสามารถส่งออกต่างประเทศได้ แล้วก็ได้นำเงินทุนหมุนเวียนตัวนี้มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราต่อยอดทำให้กลุ่มของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น สมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยมีรายได้ทั้งปี แล้วก็สามารถนำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปจัดจำหน่าย สมาชิกของเราก็จะมีหลายอย่างหลายฝ่ายหนึ่งฝ่ายผลิต ฝ่ายตลาด แล้วก็ฝ่ายบริหารการจัดการนะคะ ทุกคนก็จะมาช่วยกันพัฒนากลุ่มของเราเนี่ยให้เติบโตยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะก็กลุ่มของเราเนาะก็คือได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะรู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่2แล้วเนาะครั้งแรกก็คือเมื่อปี 2561 นะคะก็คือได้รับงบประมาณไปทั้งหมด
ค่ะ
200,000 บาทเนาะแล้วก็ในปี 2564 ก็เพิ่งจะเสนอโครงการไปนะคะเกี่ยวกับการพัฒนา แปรรูปปลาร้าสับเนาะค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการบริหารจัดการเงินทุนนะคะ หลังจากที่เราได้รับการอนุมัติเงินทุนมาแล้วใช่ไหมคะทางกลุ่มอะค่ะมีการจัดสรรงบประมาณอย่างไร
ค่ะ ครั้งแรกที่เราชำระหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ โครงการพัฒนาบทบาทสตรีให้งบประมาณมาให้เงินทุนหมุนเวียนมา200,000เราก็มาต่อยอดการทำปลาร้าสับสมุนไพรแล้วก็นำมาพัฒนาตัวอื่นอย่างเช่น ทำปลาร้าหยอง ซึ่งปลาร้าหยองตัวนี้เราสามารถของมาตรฐานอย.แล้วก็คัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ได้5ดาวในปี 2562 นะคะ และตัวต่อๆไปที่เรานำมาพัฒนาจากเงินกองทุนบทบาทสตรีเราก็ทำผงต้มโค้งพร้อมทานนะคะ ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มแล้วก็ขายดีขายทั้งอาหารใน Facebook นะขายออนไลน์นะคะ ช่วงนี้เราขายออนไลน์อย่างเดียว แล้วก็มีทำปลากุนเชียงปลาสลิด แบบอบพร้อมทานนะคะ ลูกค้านะซื้อไปฉีกแค่ฉีกซองก็ทานได้เลยนะคะ ตรงนี้เราทำเล็กๆเพื่อเป็นแพคเกจจิ้งที่ว่าสะดวกเล็ก ง่าย ถูกทานได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็ทำเงินทุนหมุนเวียนของเราเนี่ยเพื่อจะต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้ว เราก็ทำให้ สมาชิกของเราเนี่ยมีรายได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิด เราก็ยังอยู่ได้เนื่องจากว่าเราพัฒนาของเราเนี่ยเพื่อจะขายในตลาดสินค้าในตลาดออนไลน์ให้สมาชิกมีรายได้ตลอดทั้งปี
ค่ะอยากให้พี่ลูกอะค่ะลองช่วยอธิบายเนาะพูดถึงอัตลักษณ์อะค่ะของผลิตภัณฑ์เราว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะมีจุดเด่นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ อัตลักษณ์ของสินค้าของเรานะคะ เราจะเน้นที่ว่ารูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่สวยงามสะดวกพกพา แล้วก็สินค้ามีรสชาติความต้องการของตลาดนะคะ ความต้องการของตลาดเป็นหลักเพราะว่าเราผลิตอะไรแล้ว ถ้าตลาดไม่ต้องการ เราก็ไม่สามารถจำหน่ายสินค้าได้ เราต้องเน้นเรื่องความต้องการของตลาด สะดวกสะอาดมีมาตรฐานอย.ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้เนาะวัตถุดิบที่ใช้อะค่ะได้ข่าวว่าเราอะก็มีการซื้อวัตถุดิบเนาะจากกลุ่มใช่ไหมคะสมาชิกในกลุ่มด้วยเพื่อเป็นการลดต้นทุนใช่ไหมคะแล้วก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะในเรื่องของการมีส่วนร่วมอะค่ะในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอะค่ะทางกลุ่มของเราอะค่ะมีกิจกรรมและแบบบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างอะค่ะ
ค่ะก็มีกิจกรรมทางด้านการศึกษาก็คือเราจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่กลุ่มเนี่ยจะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชนทั่วไปเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษามาเรียนรู้มาฝึกอาชีพอย่างโรงเรียนลาดปลาขาวเนี่ยเคยมา ฝึกอาชีพขอข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดการทำแผนธุรกิจนะคะเพราะว่ากลุ่มเนี่ยเคยได้รับรางวัลทำแผนธุรกิจระดับประเทศแล้วก็หนึ่งก็คือ มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนในชุมชนทุกๆปีในช่วงวันเด็กค่ะ นอกจากนั้นประชาชนทั่วไปก็จะมีหนังสือมาขอเข้าเยี่ยมชมกิจการของกลุ่ม มาขอดูการวิธีการทำกุนเชียงปลาร้าสับปลาร้าหยอง ซึ่งเราจะไม่หวงสูตรนะคะ เราจะต้องการที่จะต่อยอดให้ประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะหน่วยงานราชการ บุคคลทั่วไปมาดูแล้วเราก็ให้สูตรให้ดูให้วิธีการทำแล้วก็ให้ลองจับให้ลองสัมผัสค่ะ
ค่ะก็นอกจากเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะทางกลุ่มของเราก็มีการ มีกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนาะเหมือนเป็นการคืนกำไรสู่ชุมชนนะคะค่ะ ค่ะแล้วทางกลุ่มอะค่ะในการดำเนินงานนะคะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอย่างไรบ้างอะค่ะแล้วก็เมื่อเราพบปัญหาเนี้ยแล้วเรามีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคของกลุ่มก็คือสินค้าคือวัตถุดิบของเราเนี่ยมีราคาสูงค่ะแล้วก็ราคาเนี่ยยืดหยุ่นตลอดเลยมันไม่สม่ำเสมอเราก็ใช้เงินทุนหมุนเวียนของ โครงการบทบาทสตรีเนี่ยมาซื้อวัตถุดิบเพื่อซื้อในจำนวนมากเราจะได้สินค้าที่ในราคาถูกนะคะแล้วก็สามารถเก็บกักตุนสินค้าในราคาถูกที่มานำเป็นวัตถุดิบในการผลิตเพื่อให้ต้นทุนการผลิตของเราต่ำไม่แล้วก็เราก็ใช้ ลดต้นทุนการผลิตโดยใช้เราซื้อสินค้าจากกลุ่มสมาชิกกลุ่มอย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกเพื่อที่จะลดต้นทุนการขนส่งนะคะแล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายบัญชีการจัดซื้อบัญชีการมาสินค้าคงคลังเพื่อที่เราจะได้รู้ค่ะการดำเนินงานของการผลิตสินค้าของเราว่าให้ผลิตตรงความต้องการของผู้สั่งค่ะสินค้าเราจะได้ไม่ต้องเก็บไว้นานจะได้สดใหม่เสมอนะคะ
นอกจากการที่เราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอะค่ะทางกลุ่มของเราอะค่ะมีหน่วยงานอื่นๆนะคะเข้ามาสนับสนุนในด้านใดบ้างไหมคะ
ค่ะก็มีตั้งแต่ กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเข้ามาให้ความรู้ให้มาอบรมให้งบประมาณเกี่ยวกับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะ เป็นสินค้าโอท็อปก็หน่วยงานต่อไปก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนให้เราแล้วก็มีตลาดรองรับในการไปจัดจำหน่ายสินค้า กรมประมงก็มาขึ้นทะเบียนแปรรูปประมงแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิถึง2วาระซ้อนค่ะ
อืม
ทางด้านการ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านประมงของกรมประมงนะคะกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนหรือก็จดแบรนด์จดลิขสิทธิ์หรือจดอนุสัญญาของผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ส่วนอุตสาหกรรมก็จะให้การฝึกอบรมทางด้านการยืดอายุการ ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็จะมีหน่วยงานอื่นๆ เช่นมหาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิก็มาเป็นตัวทำด้านการแปล ให้สูตรดูแลเรื่องสูตรการทำผ
ของต้มโค้ง
งต้มโค้งนะคะจนสามารถส่งออกต่างประเทศได้ แล้วก็มีล่าสุดก็จะมีของกรมศิลปากรก็มาออกแบบแบรนด์ค่ะแล้วก็มาจดนิสิตปัญญาของเครื่องปรุงผงต้มโค้ง แล้วก็รุ่นสุดท้ายก็คือมหาลัยสวนดุสิตมาเริ่มทำงานวิจัยเกี่ยวกับกุนเชียงคีโต เป็นกุนเชียงที่เหมาะสำหรับ คนที่รักษาสุขภาพค่ะอาจจะมีผลิตภัณฑ์นี้ในท้องตลาดตอนนี้เรากำลังเริ่มงานวิจัยเนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วทำให้ทางมหาลัยไม่สามารถเข้ามาต่อเนื่องจากกลุ่มได้นะคะ แต่เราก็เริ่มคุยกันทางไลน์เพื่อที่จะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาสู่ท้องตลาดเพราะตอนนี้มีออเดอร์สั่งแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ของเราไม่สามารถ ออกตลาดได้ค่ะ
ค่ะก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์กุนเชียงคีโตเนาะน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ทางเลือกเนาะแล้วก็น่าจะสร้างรายได้ให้กับกลุ่ม เพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่วงนี้เนาะกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อะค่ะทางกลุ่มของเราได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างเนาะแล้วก็ทางกลุ่มเรามีการปรับตัวอย่างไรอะค่ะเพื่อที่จะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปค่ะ
ค่ะโควิด-19 เนี่ยนะคะเป็นโรคที่แบบว่ากระจายทั่วไปผล ทำให้ทุกท้องที่มันมีผลก็ตอบรับโดยเฉพาะกลุ่มของเราเนี่ยคือว่า ทำให้สมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีรายได้เหมือนเดิมก็ศูนย์จำหน่ายต่างๆก็คนน้อยลงแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ยังอยู่คงเดิมนะคะเราก็มาปรับแก้ปัญหาโดยการขายออนไลน์ซึ่งเราก็ขายมานานแล้วแต่หลังจากที่มีโควิดรอบแรกที่ก็จะระบาด การขายออนไลน์ของเราเนี่ยพุ่งแบบตกใจอ่ะเพราะว่า
อืม
คนอ่ะอยู่บ้านค่ะไม่ได้ไปไหนก็ใช้วิธีการก็คือว่าสั่งออนไลน์ของเราสมาชิกกลุ่มของเราที่ไม่ได้ออกงานอะไรก็มาช่วยกันแพ็คของทำผลิตภัณฑ์เพื่อจะ ส่งสินค้าผ่านทาง ช่องทางออนไลน์ทางช่องทางออนไลน์ของเรานอกจากมีเพจของร้านลุงพงษ์ลงพุงแล้วมีเพจของอุตสาหกรรมตลาดดีพร้อมเพจของกรมพัฒนาชุมชน ลง Lazada ลง Shopee แล้วก็มี สมาชิกก็คือเขามารับเพื่อที่จะไปทำแบรนด์ของเขาเองเมื่อขายออกต่างประเทศแล้วก็ขายออนไลน์ทีนี้ออนไลน์ของเราเนี่ยก็ทำให้สมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยพอจะมีรายได้เพื่อที่จะอยู่รอดในช่วงโควิดแม้แต่ระบาดครั้งที่3พวกเราก็อยู่ได้เพราะว่าการขายออนไลน์ค่ะ
ค่ะก็จากสถานการณ์ครั้งนี้เนาะถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตขึ้นมาเป็นโอกาสนะคะในการเพิ่มยอดขายของเราเนาะ
ค่ะ
นอกจากในการขายออนไลน์แล้วเนาะหนูได้ข่าวว่าของเราอะค่ะได้มีการเปิดขนส่งเอกชนเนาะเพราะว่าเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกกลุ่มเราเองด้วยแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้พี่ลุงอะค่ะฝากถึงสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอะค่ะท่านอื่นๆเนาะถ้าหากว่าใครสนใจหรือว่า สนใจได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่ารับงบประมาณสนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างค่ะ
ค่ะก็ฝากค่ะโครงการบทบาทสตรีเนี่ยเป็นโครงการที่ดีค่ะสตรีทั่วประเทศไทยหรือสตรีในจังหวัดสุพรรณบุรีหรืออำเภอศรีประจันต์นี้ค่ะ จะได้รับสิ่งสิทธิประโยชน์หรือสิ่งที่ดีๆก็คือว่าสามารถ กู้เงิน เอาดอกเบี้ยต่ำค่ะเพื่อจะมาต่อยอดตัวอาชีพของเราแล้วก็สามารถที่จะได้รับการเรียนรู้ให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพของเราให้ไปในแนวทางที่ถูกต้องเป็นที่ ยอมรับของตลาดหรือว่าอาชีพต่างๆที่เรายังมีความรู้ที่น้อยเขาก็มาช่วยเสริมเพื่อจะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของ กลุ่มสตรีของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พี่ลุงได้กล่าวไปนะคะก็กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นเงินทุนที่สนับสนุนให้กับสมาชิก สตรีนะคะที่ มาขอรับสนับสนุนโดยเป็นเงินทุนดอกเบี้ยต่ำร้อยละ10สตางค์ต่อปีเท่านั้นนะคะซึ่ง เกิดจากการรวมกลุ่มของผู้ที่ประกอบอาชีพเดียวกันนะคะ3คนขึ้นไปเนาะแล้วก็สามารถมาขอรับการสนับสนุนได้วงเงินไม่เกิน 200,000 บาทนะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าใครสนใจอะค่ะสามารถติดตามข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ